ว่าได้เนาะ นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง <laughs> ยัดแก่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Layzaracing สนามหลังบ้านของเรา เฟส 4กำลังขึ้นนะครับผมใครอยากเป็นวัยรุ่นเฟส 4 ลากูน่าวิวก็เชิญได้นะครับผมสนามของเรานี่ เป็นหมื่นเอเคอร์เลยนะครับผมเป็นสนามที่ เจ้าของโครงการด่าอยู่ตลอดเลยแต่เราก็ไม่รู้จะไปซ้อมที่ไหนนะครับผมเราก็ซ้อมได้เฉพาะที่นี่แหละพอได้มีแรงนะครับผมวันนี้เจมันก็เสี้ยนเหลือเกิน ดูฟ้าฝนเพิ่งลงไปเมื่อสักครู่เนี่ยดูดิสภาพโคลนกูไม่อยากนึกเลยว่ากูจะล้างรถยังไงวันนี้ ไอ้อาล่าล้างยังไงอะล้างได้อยู่แต่มันคงจะล้างลำบากน่าดู ไม่อยากนึกสภาพล้างรถอะ ขี่มันขี่ได้อยู่แต่ ตามให้นำให้ดูรอบแรกแล้วเจก็นำให้พี่ ทางที่เราคุ้นเคยนะครับ ตอนนี้รกละ โคตรรกชิบหาย เฮ้ย เหยียบอะไรวะ มาได้ไหม โอ้ เจนจะมาแล้ว มา ทางบ้านเราสุด <laughs> ยกดีๆด้วยจมด้วย เอาแล้ว ยกให้ล้อหน้ามันขึ้นลายพี่เนี่ย
นั่นแหละก้นแห่งอเมริกา
ยังไม่ทันอะไรเลย1 2 อัพ 1 2 อัพ ใกล้แล้วใกล้แล้ว สวย1 2เอลเลอร์อยู่ไหนวะเนี่ย มาแล้ว อะไรเกิดขึ้นได้ ล้อหน้ามันแทงจึกขึ้นไปสิ มิดอิมซิมเหรอก็ไปปื้ดจบเลย มันต้องให้ล้อหน้าขึ้นเนินหน่อยหนึ่ง ไปเรื่อยๆ สวย โหคิดว่าทำง่ายๆอ่ะมันลื่นทำไม่ได้หรอกตรงไปนู่นก่อน โอ้หน้าฝนมันต้องเจอโคลนแบบนี้อ่ะฝึกไว้เลยยกเปลี่ยนลายมานี่ไปทางนี้นะพยายามให้ล้อหน้ามันเชิดแล้วให้ล้อหลังมันลงตุ่มแล้วค่อยคานไปนั่นแหละ สวย อย่าล้มด้วย มาเรื่อยๆเลย ช้าๆกว่านั้นแน่ๆๆลงไปติดอีกนะ โอ้อายสาวทางเข้าไปไม่ไปแหกมามัดภาคเลยทางนี้หรือว่าโอ้กูเลอะอีกแล้วนี่ดูเขาว่าน่ะ ว่าน่ะเห็นไหม นี่เป็นไง เป็นไง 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 เขาค่อยไป ฟรีใหม่เห็นไหม เขาทำฉลาดไงผ่านประสบการณ์สนามมาแล้วกว่า100 สนาม เป็นไง เป็นไง นี่ขนาดรองเท้าแตะนะนี่ ดูวิธีการไปของเขา เห็นไหม น่ะ เห็นไหมล่ะโอ้เจ๋ไปขี่อาวันเถอะปะ
สวัสดีครับเจชิครับผม
เจชินะครับผมโครงการนี้มันลำบาก <laughs> ลำบากขี่ไม่เท่าไหร่หรอกลำบากล้างนี่ พระเจ้า ไปฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ งานเข้าอ่ะเจโอ้โหทาง โคตรเหี้ย มันไม่ไป เหี้ยแล้ว <laughs> ยันแก ไปขี่อาวันเถอะปะแม่งเอ้ย มันหอด50 เมตรบ่นี่ ไอ้สิขี่ขึ้นไปนี่ไหมจมเลยวะแม่งเอ้ยพลาดเลยวะสาเลือกคิดว่าจะโอเคแล้วนะแม่งครึ่งคันแล้ววะ โอ้โห ทางไหนต่อวะ ยกไปทางไหน บ้าตีจมอีกเขาดิ โอเค มันนิ่มขนาดนี้ไปทางพุ่นเดี๋ยววะ ปั่นไปเรื่อยๆไหม มันจะขึ้นมาตรงนี้ก็ลำบากนะ มันก็จะปั่นอีกเหมือนเดิม
ข้างหน้ามันยิ่งลึกนะพี่เลพี่เลลองเดินไปดูก่อนไม่งั้นก็
สุกุย สู้ปั่นไปเรื่อยๆไหมถ้าได้ระยะชุดขึ้นกองดินนี่ เนี่ยแต่มันก็ไปซ้ายไม่ได้แล้วนี่มันต้องยกล้อหน้าเปลี่ยนไปนู่น เดี๋ยว โอเค ถอยเลย ต้องยกหน้าหน่อยๆ มันจะอยู่ระหว่างกลาง ได้ไหมเลย ตรงนี้จะได้ไหม เริ่มมันไม่เป็นอย่างเราคิดเราเลย เอาลองดู เป็นตะได้ละ เฮ้ย อีกเนี่ย แจ๋ว สุดยอด มันมาเจ แม่งน้ำเต็มรองเท้าเลย เฮ้ย แมวน่า นี่แหละชีวิตเอ็นดูโร่ ไปเจส่งเด้อ กลับบ้าน <laughs> ไปล้างบ้านพี่เด้อ โคตรเหนื่อยโคตรมัน วิธีล้างก็ประมาณนี้แหละ ปืนรับจบ ล้างง่าย แต่ล้างห้ามล้างตอนกลางคืนนะถ้าค่ำๆมากๆมันมองไม่เห็นรถเราเหมือนล้างไม่สะอาดเลย สุดท้ายก็ ต้องล้างตอนเช้าอยู่ดีถึงจะสะอาด ส่วนมากผมจะล้างพวกล้อก่อน ไกลแล้วไกลแล้ว ถ้าไม่มีปืนฉีดน้ำมันจะล้างยากขนาดไหนคิดดูเอาเนาะ มันยังสีส้มอยู่ตลอดเลย เธอเคยกินน้ำในรองเท้าปะ
ยังพี่
เฮ้ยอยากลองวะแชมเปญอ่ะ
ใจยังไม่ถึง
โซ่ต้องล้างดีๆ ไม่งั้นเนี่ยสนิมแดกโซ่จะเป็นอะไรที่พังง่ายมาก ข้อต่อมันขึ้นสนิมมันก็จะโซ่ตาย เวลาเราขี่ก็คึกกัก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 คึกล้างอย่างประณีตเลยยืดอายุการใช้งานได้หลายหลายปี กันมาเลย
แมนครับ
เลยล้างยังไง
เอาน้ำฉีดแล้วก็จอดทิ้งเลยครับ
โอ้ เห็นได้สั่นเคยได้ดี นี่ถ้าเรารวยเราทำอย่างนี้เลย
สุดโพด
ถ้าไม่รวยจริงอย่าทำนะแบบนี้เปลือง ขัดข้างบนเสร็จปั๊บขัดข้าง ขัดข้างเห็นไหม ขัดข้างพอขัดข้างเสร็จขัดล่างขัดล่าง ขัดล่างพอขัดล่างเสร็จขัดบน ขัดบนขัดข้าง ข้างในด้วย ถ้าคุณได้น้ำยาดีแบบ Smart Fast คุณก็จะล้างด้วยความเร็ว มันก็จะ fast เหมือน Smart มันก็ทั้งเท่ทั้งเร็ว แล้วขี่วิบากมากี่ปีแล้วเนี่ย
2 ปีครับที่แบบจริงจังครับเพราะว่า
2 ปี บอจริงจังล่ะเอาแบบหัดจับเลยอ่ะ
หัดจับเลยจะเป็นพวก Super Cub ที่แบบขี่แล้วก็ดับขี่แล้วก็ดับนะครับ
จักปีละ
ก็
นับตั้งแต่ตอนนั้นมาเลย
ประมาณขึ้นปีหนึ่งครับราชภัฏก็ราวๆ5 ปีแล้วครับ
อืดขี่มา5 ปีแล้วนะ
ครับ
ตอนนั้นซื้อรถรุ่นอะไรแรกๆเลย
ไอ Super Cub KR ครับ
ซูครับ KR
ครับขี่แล้วก็พังครับขี่ประมาณ1
พัง
กิโลครับออกเส้นครับ
<laughs> ไม่ได้เลยเสียค่าสมัครฟรี
งานแรกอยู่เฉลิมพระเกียรติครับ กลับมาขายรถทิ้งครับแล้วก็หา KLX 150มาขี่ครับ
โอ้
ถ้าแบบทางยากๆแบบทางหินก็จะลง open แล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน29 ปีแล้วก็
อ๋อ
รุ่น300ครับ enduro แท้ก็ปล่อยให้พี่เล
เฮ้ย
<laughs> สู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหวรถยัง
แรกแรกแรกๆสู้ไหว
รถไม่เฉยหรอกเนาะ
ไม่คนผิดพลาดคนผิดพลาดหลงเยอะแล้วก็
ลองรถเฉย
ล้มเยอะอะไรไม่รู้
ตอนมึงมาช้ามึงไม่คิดที่จะไปช่วยดึงรถจากน้ำเลยอ่ะมึงกลับมาถึงปุ๊บเมาเลยอ่ะ
งานที่ผมเจอพี่เลครั้งแรกแซงบิดอย่างเดียวเลย
โอ้งานนั้น
ลงคลองปุ๊บแล้วก็พุ่งเตลิดปั๊บกลับ
บักเสือกขาวมึงหลงทางพี่รู้ล่าสุดมึงหลงทางกูขี่ส่งไปเลยพี่เอาไอ้สัตว์มึงหลงดีว่ะ พี่นายจะได้อันดับดีสุด open น่าจะที่เท่าไหร่วะไม่5ก็6ก็7นี่แหละ
งานชัยภูมิใช่พี่ประมาณนั้นแหละน่าจะที่ห้าใช่ครับ
วันนั้นดีที่สุดในโลกเลย แต่พี่แม่งอยากได้สักที่2แล้วกันที่1ไม่น่าจะสู้สามารถได้เห็นสามารถขับโอ้ มีโอกาสล้มทุกวินาทีอะดูคลิปสามารถขับอะขี่ แบบเฮ้ยล้มไม่ล้มว่ะไป ล้มแน่นอนไม่ล้มขี่แบบ
เห็นหลุมเขาแบบเขาไม่ได้ผ่อนเหมือนเรานะพี่แบบล็อกไทยเลย
โอ้โห คือแบบดูทักษะเขาแล้วเขาบ้าจริง
งานพี่ไม้เมื่อกี้ก็วางแผนผิดพลาดพี่ออกเบอร์หลังก็คือเรียบร้อยทางเละใช่ครับ
ทางมันเละก่อน อ๋อ
บิดไม่ได้เลย
ขนาดพี่ออกเบอร์แรกๆพี่ยังนั้นเลยพี่เบอร์สุดท้าย open เบอร์ที่60ยังเละเลย
เละพี่
เราต้องเลือกให้ถูกด้วยบางทีทุกวันนี้
ใช่ครับ
open มันจับฉลากกันแล้วเชื่อว่าทุกวันนี้คนที่ทำทางเขาก็พยายามทำไม่ให้หลงแล้วเพราะว่าได้ใช้ความสามารถเต็มๆอ่ะ
เปลี่ยนรุ่นแล้ว
ไปเล่นรุ่นอะไรวะ
น่าจะไปรุ่น140ลงมา140แล้วพี่
ทำไมล่ะ
มันไม่เหนื่อยดีครับมันเลี้ยวง่ายถ้าแบบเจอทางเขาทางซิกแซกเวลาเราขับฮัทไปขับ140ได้เปรียบเขาเลยพี่
เพราะว่า
เพราะว่าคันเร่งเรามือตึงนะพี่แบบเรา
อ๋อเราถึงแล้วใช่ไหม
ชินกับความเร็วแล้วพอมาเจอรถเล็กมันก็เต็มปอกตลอดครับพี่
ใช่ไม่นาฮะ รถไม่แรงก็สู้เขาไม่ได้เดี๋ย
ดูอย่างจานกอล์ฟเดรถเดิมๆ
ลูกกอล์ฟเราเนี่ย
ใช่พี่
โอ้อาจารย์เราเนาะประสบการณ์ขับรถมา100 ปี
100 ปี
ปิดเนี่ยปิดเลย เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย